ตอนที่หนึ่งร้อยหก เมื่อสิบปีก่อน หลังจากหานยันเหยากลับมาที่เมืองหิมะสีเงินแล้ว ได้ข่าวว่าตระกูลเซียวกำลังลงมือกับตระกูลจิน นางขู่เจ้าเมืองและผู้อาวุโสใหญ่ว่าจะทำลายจุดตันเถียนของตนแล้วฆ่าตัวตาย ด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าเมืองคนเก่าทำให้ช่วยนางไว้ได้ทัน แต่ขณะที่ตระกูลเซียวกำลังจะไปจัดการกับตระกูลจินอีกครั้ง นางแทงดาบยาวสองเล่มที่ตัวเอง แล้วมายืนอยู่ต่อหน้าบรรดาผู้อาวุโสทั้งที่เลือดเจิ่งนอง ขอให้ตระกูลเซียวถอนกำลังกลับ ด้วยความจนใจ ในที่สุดผู้อาวุโสใหญ่ก็ล้มเลิกแผนการจัดการกับตระกูลจิน แต่ด้วยเรื่องครั้งนี้ทำให้เจ้าเมืองและภรรยาผิดใจกับตระกูลเซียว ตั้งแต่นั้นเมืองหิมะสีเงินก็เริ่มไม่ลงรอยเป็นเขาจริงๆ อาการบาดเจ็บของเขาหายเป็นปกติแล้ว ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณสวรรค์ที่เขาหายดีแล้ว ข้าขอให้ท่านมีความสุข ข้าขอวิงวอนต่อสวรรค์ ชีวิตสิบปีอันทุกข์ทรมานของข้าแลกกับยี่สิบปีที่เขามีความสุข แม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ข้ายังเป็นเหยาเอ๋อของท่าน จะเป็นเช่นนี้เสมอ ณ ตระกูลจิน พี่สามพี่สามตื่นเถอะ ดวงอาทิตย์จะกลางหัวแล้ว เจ้าอ้วน มีธุระอะไรมาปลุกข้าแต่เช้ากัน ฮะ ข้าดูดีมะ <laughs> I love you แวะแย่เจ้าอ้วน รู้ไหมว่าการเอาแป้งมันไปผสมกับไขมันบนหน้าเจ้า มันทำให้ข้าตกใจมาก นี่เจ้าแกล้งเป็นผีเหรอ ว่าแต่ทำไมเจ้าตื่นแต่เช้าละวันนี้ พี่สาม เจ้าบอกว่าวันนี้จะพาข้าไปพบคุณหนูซุนนี่นา คุณหนูซุนเหรอ อ๋อ คู่มั่นที่เจ้าเกือบเสียไปแล้วครั้งหนึ่งนี่เอง เจ้าหยุดพูดเรื่องนี้ไม่ได้หรอ ไม่เห็นเลยว่าข้าพยายามเพื่อวันนี้มากแค่ไหนนะ ดูสิ เจ้าไม่คิดว่าข้าผอมลงมาหน่อยนึงหรอกเหรอ ใช่ใช่ เจ้าดูผอมลงไป ผอมลงไปเยอะเชียวล่ะ ความประทับใจครั้งแรกของข้ากับคุณหนูซุนนั้นสำคัญเสมอ เอาล่ะ รีบไปกันเถอะ ร้านอาหาร ที่นี่เหรอ คู่หมั้นของเจ้านัดพบกับเจ้าที่ร้านอาหารนี่นะ นี่มันทำให้ข้ารู้สึกผิดปกติมาก เจ้าคงไม่ได้เป็นคนเสนอสถานที่นัดพบใช่ไหม ข้าเปล่านะ การนัดพบกันที่ร้านอาหารมันแย่นักเหรอ ข้าว่าดีออกนะ ผู้หญิงคนหนึ่งชวนคู่หมั้นของตัวเองมาเจอกันที่ร้านอาหาร ดูเหมือนว่าที่หูหยินของเจ้าจะไม่ใช่คนทั่วไป หมายความว่าอย่างไรหรือ ไม่นัดเจอที่ร้านอาหาร จะไปนัดเจอที่ซ่องหรือยังไง อะพู เงี้ยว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  เอ๊ะ ทำไมเจ้าตัวเล็กนี่ถึงมาอยู่ที่นี่ หรือว่า คุณหนูซุนอยู่ที่ไหนเนาะ นั่นคุณหนูตูกูไม่ใช่เหรอ ตูกูเสี่ยวอี้ อีกคนคงจะเป็นคนที่พี่ชายของนางส่งมาคุ้มกันสินะ ข้าได้ยินมาว่าร้านอาหารร้านนี้ถูกบริหารอย่างดีภายใต้ตระกูลซุน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือการตกแต่งเชียวละ คุณหนูซุนคนนี้อยู่ที่ไหนกัน ข้าคิดว่าที่นี่ไม่น่าจะมีผู้หญิงแล้วนะ เจ้าอ้วน เจ้าเคยเจอคู่หมั้นของเจ้าคนนี้มาก่อนหรือเปล่า อ่า ไม่ แต่นางเป็นผู้หญิงแน่นอน ท่านปู่ข้าคงไม่ให้ข้าแต่งงานกับผู้ชายหรอกใช่ไหม จิน พี่มอเซีย เจ้ามาแล้ว ข้านึกแล้วว่าเจ้าต้องมาพร้อมกับเจ้าอ้วน ข้าจึงมารอเจ้าที่นี่ ก็กลายเป็นว่าตูโกเซอี้เรียกจินมอเซียว่าพี่นะครับ เออ แม่นางตูกู สงสัยเราจะชะตาต้องกันจริงๆ แล้ว เออ คุณหนูซุนอยู่ที่ไหน ยังจะเรียกข้าว่าแม่นางตูกูอีกหรือ พี่สาวซุน ก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง ฮะ นี่คงเป็นคุณชายจิน และนั่นคงเป็นคุณชายถังว่าที่สามีของข้า ข้าซุนเซียวเหมย ยินดีที่ได้พบ โคตรเหมือนผู้ชายเลย
เป็นเป็นเจ้าหรอกเหรอ
ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมดังกิ่งทองใบหยก ขณะยื่นมือทักทาย นางยังกำหมัดไว้ คู่มั่นเจ้าอ้วนไม่ใช่คนทั่วไปจริงๆ <laughs> ยินดีที่ได้พบเช่นกัน ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ด ดูเหมือนคู่มั่นของข้าจะกลัวข้านิดหน่อย เอาละคุณชายสามนั่งพักก่อนเถอะ พี่มอเซีย แม้พี่สาวซุนจะไม่โดดเด่น แต่นางจิตใจดี แล้วก็ยังกล้าหาญ พวกเราทุกคนรักนาง ช่างประเสริฐจริงๆ แน่นอน ดูจากคำพูดไม่กี่คำ และบุคลิกของคุณหนูซุนคนนี้ นางเป็นคนเรียบง่าย ยังถือว่าดีกว่าผู้ชายส่วนใหญ่เสียอีก คุณชายจิน แม้เราจะพบกันครั้งแรก แต่ข้าพบว่าเจ้าต่างจากข่าวลือพวกนั้นมากนัก หืม แตกต่างอย่างไร พูดตามตรงที่คุณหนูผู้นี้ต้องการวันนี้ไม่ได้มาพบกับถังหยวน เราถูกคุมถุงชนโดยตระกูลทั้งสองฝ่าย ในฐานะที่ข้าเป็นผู้หญิงที่แปลกแยกมาก แน่นอนว่าข้าไม่ขัดขืน เพียงแต่ห้าปีที่ผ่านมาข้าติดตามถังหยวน และบันทึกทุกอย่างที่เขาทำ จบกัน จะอ้วนจบสิ้นแล้ว ถังหยวนไม่ใช่คนดี แล้วก็ยังไม่ใช่สุภาพบุรุษที่ดี แต่เนื้อแท้ของเขากลับไม่ได้เลวร้ายถึงเพียงนั้น พูดได้ดี อย่างกระเปิดกะโหลกเจ้าอ้วนออกมาเลยทีเดียว เขาชอบอะไร เกลียดอะไร เขาไม่เคยซ่อน เขาพูดมันออกมาดังๆ ข้าชอบคนที่มีนิสัยใจคอเช่นนี้ แม้เขาจะมีชื่อเสียงเลวร้าย อ้วนเหมือนหมู ข้าก็ไม่มีอะไรไม่พอใจ ไม่สนทั้งรูปร่างและชื่อเสียงอันเลวร้ายของเจ้าอ้วน นางช่างเหมาะสมจริงๆ เรื่องที่เจ้ารับถังหยวนไปดูแลตอนที่โดนขับไล่ออกจากตระกูล คุณหนูผู้นี้ต้องขอบคุณจริงๆ ด้วยความชาญฉลาดของเจ้า เจ้าต้องรู้เหตุผลที่ข้าอยากเจอเจ้าวันนี้อย่างแน่นอน เหตุผลอะไร หนึ่ง เพื่อจะมาดูว่าคู่หมั้นของข้าอ้วนแค่ไหน และสอง เพื่อจะได้พบคุณชายจินที่มาของข่าวลือ ทำไมถึงได้อยากเจอข้า ข้ามีน้องสาวที่ดีอยู่สองคน คนหนึ่งเกลียดเจ้ามาก ส่วนอีกคนหลงรักเจ้าอย่างสุดซึ้ง พี่สาวซุน เออ แต่ข้าไม่ยักรู้ว่ามีใครหลงรักข้าขนาดนั้น ใครกันที่ตาดีขนาดนั้น อย่าพูดเลย เห็นแก่น้องสาวตัวน้อยเถอะ คนคนนั้นอยู่ห่างไกล แต่ก็ใกล้เพียงแค่เอื้อม เจ้าได้รับของแทนใจไปแล้ว เจ้ายังสงสัยอยู่อีกหรือเปล่า ของแทนใจงั้นหรือ เป็นไปได้ว่ามันคือ ไม่นึกเลยว่านางจะใช้วิธีที่ไร้เหตุผลแบบนี้ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว น้องสาวคนหนึ่งของข้าที่เกลียดเจ้ามากๆ นางมีเหตุผลของนาง ส่วนอีกคนที่รักเจ้ามาก ก็ไม่ได้ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิง คุณหนูซุน สิ่งที่เจ้าพูดทำให้ข้าสับสนมาก ข้ายังไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าถึงต้องการพบข้าวันนี้ ดีแล้วล่ะ หากเจ้าเข้าใจจริงๆ คงจะเป็นโชคร้ายสำหรับตระกูลของน้องสาวของข้า คุณชายจิน ข้ายังสงสัยอยู่อีกเล็กน้อย บนโลกใบนี้จะมีสักกี่คนที่เข้าใจเจ้าได้กัน เจ้ากำลังจะพูดอะไร วางอคติของเจ้าลงสักเล็กน้อยเถอะ ลดความเย่อหยิ่งของเจ้าลง ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าภาคภูมิใจในอะไรอยู่ แต่เจ้าควรวางมันลงเสียบ้าง คุณหนูคนนี้สัมผัสทั้งหกยอดเยี่ยมมาก ถึงกับจับสังเกตข้าได้เชียว สาวน้อย เจ้าตาดีมาก แต่น่าเสียดาย น่าเสียดายอะไรหรือ น่าเสียดายที่เจ้ายังเด็กเกินไป น่าเสียดายที่ผู้ชายแบบนี้คงไม่หยุดอยู่กับเจ้าเพียงคนเดียว ในอนาคตเจ้าต้องโศกเศร้าแน่ นี่เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัว ทั้งซุนเสี่ยวเหมยและถังหยวน ข้ากำลังจะมีผู้ช่วยที่ทรงพลังเพิ่มขึ้น ไม่ใช่หรือ อย่าแกล้งตาย ไปที่ตระกูลข้า ท่านพ่อของข้าอยากพบเจ้า ไอ้ผู้หญิงบ้อ อย่ามาเข้าใกล้ข้านะ ใครรักเจ้ากัน อย่ามาหาเรื่องข้านะ โอ้ยพี่สามช่วยข้าด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งร้อยหกตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ด ในคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเยอะๆด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากเพจผู้แปลด้วยนะครับไปกดไลค์เพจผู้แปลด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากอ่านก่อนก็สามารถเข้าไปโดเนทแล้วก็ขอเข้ากลุ่มลับได้เลยนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ